วันนี้ปรินจะมารีวิวน้ำช่อดอกมะพร้าว สาม ตัวดังใน TikTok เพราะชอบเอามาชงกับมัทฉะมากๆ แต่วันนี้จะขอรีวิวแค่รสชาติของน้ำช่ออย่างเดียวก่อนนะคะ และขอออกตัวก่อนเลยว่าไม่มีสปอนเซอร์ ซื้อเองจ่ายเองทั้งหมดค่ะ ตัวแรกเป็นของฮายังปริมาณ สามร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ปรินสั่งมา หนึ่ง ลัง ยี่สิบแปด ขวด ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆค่ะ
Packaging ดีหน่อยนะคะ เป็นแบบใส่แบบเหมือนหมวกอบัง
สวยเหมาะกับเป็นของฝาก แต่ซื้อมาดื่มเองรู้สึกว่าต้องเปิดหลายชั้นไปหน่อย อยากให้ทางแบรนด์ทำขวดใหญ่ตอบโจทย์คนดื่มทุกวัน สีจะออกเหลืองทองอ่อนๆ
ฮายัง โหหอมมาก ยกแก้วขึ้นมาคือแบบหอมเลย หอมอย่างแรกแล้วก็หวานมีปลายเปรี้ยวนิดๆ ไม่ได้หนักไม่ได้เยอะมากกลิ่นดอกไม้นิดๆ
ตัวต่อมาจะเป็นของละมุนปริมาณ สามร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ปริ้นสั่งมา สาม ขวดราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สีสวยออกเหลืองทองเข้มๆ
อันเนี้ยหอมเหมือนน้ำตาลสดอ่ะ อันเนี้ยหอมเหมือนมะพร้าว สมชื่อจะมีความละมุนออกหวาน แต่ไม่มีติดเปรี้ยวไม่มี after taste ตัวนี้จะมี after taste เปรี้ยวๆแต่อันนี้สีสวยนะ
สุดท้ายของปลาวาฬปริมาณ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ปริ้นสั่งมา หก ขวด สี่ร้อย บาท ฝาที่ให้มาคือดีมากๆ ดื่มไม่หมดปิดเก็บได้ สีจะออกขาวขุ่นๆค่ะ
อันนี้จากบ้านแพรว อันนี้เข้มข้นสุดในทั้งหมด น้ำดอกมะพร้าวแบบรสชาติกลิ่นเข้มข้นก็คืออันนี้ อันนี้ถูกสุดเลยนะ อันนี้จะมีกลิ่น floral มากกว่า จะมีความหวานกว่า เข้มข้นกว่า แล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวคิดว่าอันนี้น่าจะชงดีกว่านะ ไม่แน่ใจ
ถ้าในความชอบส่วนตัวปรินชอบของปลาวาฬที่สุดค่ะ รสชาติและกลิ่นเข้มข้นหอมจะคล้ายน้ำตาลสดที่ออกละมุนละมุน คลิปหน้าจะเอามาชงกับมัทฉะฝากติดตามกันด้วยนะ